ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะหนูก็เป็น คนที่ใช้รถอีซูซุนะคะก็ขับมาหลายคันแล้วก็ มีความรู้สึกว่า ขับรุ่นอื่นก็บ่คืออีซูซุแหมค่ะแล้วก็การบริการของเซลส์ของศูนย์ ให้คำแนะนำที่ดีค่ะเวลาลูกค้าเดือดร้อน รถมีปัญหาอิหยังเพิ่นก็ฟ้าวแล้วก็ด่วนกับลูกค้าเนาะค่ะ เพราะว่าส่วนตัวของพวกหนูนี่เป็นแม่ค้าคือต้องใช้รถทุกมื้อขับทุกมื้อ แบบอีซูซุนี่ถ้าถามว่า เล้าหมูใช้ความเร็วบ่คืออันดับหนึ่งเลยค่ะความเร็วเหยียบรถเร็วแต่ว่าเข้าโค้งนี่ บ่มีปัญหาเลยค่ะก็คือมั่นใจ ก็เลยใช้แต่อีซูซุมาตลอดนะคะตั้งแต่รุ่นเอื้อยยันรุ่นน้องเนาะค่ะ ค่ะค่ะก็อยากแนะนำเนาะค่ะก็คือถ้าเกิดว่า คันคนใดเนาะเพิ่นลูกค้าคนใดเพิ่นสนใจที่อยากใช้อีซูซุก็จะแนะนำไปทางเซลส์ก็คือทางพี่จอนกับพี่ต๊อบเนาะค่ะก็คือหลักๆก็คือหนูได้รับรถจากพี่จอน กับพี่ต๊อบแต่ว่าพี่ต๊อบจะเป็นคน จัดหารถให้เนาะค่ะซึ่งมีความประทับใจตรงที่ว่าแบบ ลูกค้าเขียวอยากได้รถเพิ่นก็เขียวหาได้เนาะค่ะก็คือ
ครับ
ก็ยอมรับตรงนี้ก็คือเพิ่นใส่ใจกับลูกค้าของเพิ่นเนาะค่ะจ้ะ
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับวันนี้ผมกับมีแก้วน้ำนะครับจากอีซูโคโยฮะมามอบให้น้องเบนนะครับเนาะ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ